เกิดเมืองไทย รักเมืองไทย เมืองไทย รักเมืองไทย เกิดเมืองไทย เราร่วมใจ เพื่อประชาธิปไตยของไทยทุกคน กกต ร่วมใจเราเป็นหนึ่ง คำนึงถึงคุณธรรมนำศักดิ์ศรีสสปชตร่วมรักสามัคคี ชีวิตนี้
ประชาชน คือหัวใจสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การเสริมสร้างประชาชนให้เป็นพลเมืองคุณภาพจะเป็นสะพานเชื่อมโยงไปสู่ความแข็งแกร่งและยั่งยืนของบ้านเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบแปด ได้กำหนดให้รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้บัญญัติให้ กกต.มีหน้าที่และอำนาจในการส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานของรัฐ สถาบันการศึกษาและองค์กรเอกชนในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งตระหนักถึงการสร้างพลเมืองเป็นพื้นฐานที่สำคัญ และจึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยมีกรอบยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาศักยภาพองค์กรเครือข่าย สอง ส่งเสริมกระบวนการปลูกฝังอย่างยั่งยืน สาม ขับเคลื่อนเชิงบูรณาการร่วมกัน เริ่มจากพัฒนาศักยภาพของเครือข่าย โดยพัฒนาขีดความสามารถของเครือข่ายที่มีอยู่เพื่อเป็นศูนย์กลางที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาช่องทางการสื่อสารและให้การศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองแก่ประชาชน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชต คือกลไกสำคัญในการสร้างพลเมืองคุณภาพผ่านการจัดกิจกรรมในระดับพื้นที่ครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศซึ่งได้รับความร่วมมือกับสำนักส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สร้างอาสาสมัครเพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และยกระดับพัฒนาศักยภาพด้วยการประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กร เครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ หมู่บ้าน ชุมชน ผ่านการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐทั้งห้าหน่วยงาน โดยมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกำหนดแนวทางการสร้างความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองคุณภาพ โดยมีเป้าประสงค์เพื่อสร้างสื่อบุคคล หรือวิทยากรที่เผยแพร่ความรู้ไปยังเครือข่ายของแต่ละหน่วยงาน และประชาชนทั่วไป สร้างกระบวนการการถ่ายทอดความรู้ โดยการสอดแทรกความรู้ระหว่างชาวบ้านสู่ชาวบ้าน ต่อยอดเครือข่ายอาสาสมัครในพื้นที่ ให้มีทักษะในการถ่ายทอด สอดแทรกความรู้ ผ่านภารกิจหลักของหน่วยงาน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีเครื่องมือในการสร้างพลเมืองคุณภาพ คือหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกระดับ ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้จากวิทยากรเครือข่ายอย่างเป็นระบบ การสร้างกระบวนการการปลูกฝังอย่างยั่งยืน ปลูกฝังค่านิยม และทัศนคติที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเมือง การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีเป้าประสงค์เพื่อสร้างพลเมืองคุณภาพ ภายใต้กรอบเนื้อหาหลัก แปด ประการ ดังนี้ หนึ่ง การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง การสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย สาม การยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ สี่ ความผูกพัน ความภูมิใจในประวัติศาสตร์ ประเพณี วิถีชีวิต และค่านิยมที่ดีของสังคมไทย ห้า คุณลักษณะความเป็นพลเมืองระบอบประชาธิปไตย หก การมีส่วนร่วมทางการเมือง และการตรวจสอบการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรม เจ็ด การเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตยในชีวิตประจำวัน แปด การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงได้เสริมสร้างการศึกษาเพื่อสร้างพลเมือง Civic Education ให้แก่เด็ก เยาวชน นักเรียน นักศึกษา เริ่มจากการพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนการสอนสี่ช่วงชั้น เริ่มตั้งแต่ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา มัธยมศึกษา จนถึงระดับอุดมศึกษา ในส่วนของการสร้างการเรียนรู้ประชาธิปไตยในกลุ่มเยาวชน ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา โดยการนำกระบวนการ Active Learning มาเสริมสร้างการเรียนรู้ให้แก่เด็กและเยาวชน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำโครงการเผยแพร่อุดมการณ์และค่านิยมประชาธิปไตย ด้วยการแสดงแบบอย่างที่ดี เพื่อจัดอบรมสมาชิกสภานักเรียน เพื่อให้สถานศึกษาและนักเรียนไปคิดกิจกรรม และดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนหรือชุมชน เป็นการเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ ไปสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ และมีการจัดประกวดคลิป พลเมืองวิถีใหม่ เพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ เสริมสร้างความเป็นพลเมือง และการมีส่วนร่วมพัฒนาประชาธิปไตย เผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิพัฒนาหลักสูตรพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยเป็นรายวิชาพลเมืองที่เข้มแข็งโดยใช้การทำสมรรถนะหลักเป็นแนวทางการพัฒนากรอบเนื้อหาวิชา ภายใต้แผนการพัฒนาศึกษาชาติมาตรฐานวิชาชีพครูพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมผลักดันให้วิชาดังกล่าวเป็นวิชาหนึ่งในหลักสูตรหมวดวิชาศึกษาทั่วไป General Education จี อี หลักสูตร สี่ ปี และส่งเสริมสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง จัดการเรียนการสอนรายวิชาพลเมืองคุณภาพเพื่อให้นักศึกษาดำเนินกิจกรรมขยายผล วางแผนไปให้ความรู้แก่นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่ต่อยอดไปอีกขั้นหนึ่งเสมือนพี่สอนน้อง การพัฒนาหลักสูตรพิเศษอาทิ การปรับปรุงหลักสูตรพลเมืองคุณภาพให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้าเพื่อสร้างเครือข่ายรอดอจิตอาสา จัดทำหลักสูตรวิชาพิเศษลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ลูกเสืออาสากกตเพื่อให้มีการจัดตั้งกองลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยครอบคลุมทุกอำเภอทั่วประเทศ และกำหนดแนวทางความร่วมมือในการร่วมดำเนินกิจกรรมในโครงการ ยู ทู ที ระยะที่สองโครงการโฆษกกระทรวงอวและโครงการอวส่วนหน้าโดยการเสริมทักษะให้กลุ่มเป้าหมายก่อนลงพื้นที่ทั้งในระบบออนไซต์และออนไลน์ให้นำความรู้ไปขยายผลแก่ประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาช่องทางการสื่อสารผ่านดีเจประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความรู้ส่งถึงกลุ่มเป้าหมายทุกระดับอีกด้วย การพัฒนาแอปพลิเคชัน Civic Education บนโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบสมาร์ทโฟน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ความเป็นพลเมืองจึงได้กำหนดแนวทางและวิธีการพัฒนาสื่อสารสนเทศให้เป็นเครื่องมือให้ทั้งเยาวชนและประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารสาระความรู้อย่างต่อเนื่องและเพื่อให้หน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมีสื่อสนับสนุนการถ่ายทอดความรู้ต่อกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายโดยสามารถดาวน์โหลดการใช้งานแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ iOS และ Android การขับเคลื่อนบูรณาการร่วมกันระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นในวงกว้าง ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการร่วมมือสนับสนุนภารกิจอย่างต่อเนื่องประกอบด้วย กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทย สถาบันพระปกเกล้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดเป้าหมายในการปฏิรูปประเทศดังนี้ หนึ่ง ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อย มีความสามัคคีปรองดอง มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีความสมดุลระหว่างการพัฒนาด้านวัตถุกับการพัฒนาด้านจิตใจ สอง สังคมมีความสงบสุข เป็นธรรม และมีโอกาสอันทัดเทียมกัน เพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำ สาม ประชาชนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้นั้น ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติ และบูรณาการแผนงานทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม ด้วยหวังว่าทุกพลังของทุกภาคส่วนที่เข้มแข็ง จะช่วยกันผลักดันให้เยาวชนและประชาชน เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการผลักดันให้เกิดความสงบสุข อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข